ເທ ເອົາຊິເທລົງແລ້ວບັດນີ້ ມັນເຫຼືອແລ້ວເນາະ เราจะพอแล้วแห่ส่ำนี้ ທີແລກเราสั่งว่าแปดรถเนาะ แปดรถแล้วมันเหลือบัดนี้ รถที่เจ็ดแล้วนี่ รถที่แปดน่าจะบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ย เออ มันคือบ่ออกล่ะ โอ้ย แล้วลืมล็อกตัวนั้น เออ นี่เนาะ ลืมไป อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวบ่าวสุกสิจ่ายเงินแล้วเนาะ รถนี้ก็เป็นรถอาวของบ่าวสุกเองแหละ อันนี้เราก็สิเอา เอาเงินให้อาวเราเลยเนาะ เพราะว่าเราสั่งกับเลามีทรายห้ารถ แล้วก็หินสามรถเนาะ ทรายหั้นเลาเอานำสี่แสนห้ารถหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเด้อคูณก่อน
โอ้หัวหน้าใหญ่มาก
สี่แสนห้าคูณห้ามันก็เท่ากับ
อ้าวเอาศูนย์สบายดี
สวัสดี
น้องอีพอ
นี่หัวหน้ามาเดี๋ยวผม
ใช่อีพอ
โอ้
เฮ้ยอีพ่อก็มาบ่ครับ
นี่
โอ้ หมวกแดง
เอาเอาเราจากเฉยเรามาเฉยเนาะอีพอ
สิจ่ายเงินก่อน หา สี่ สี่แสนห้ามาคูณห้ามันก็เท่ากับสองล้านสองแสนห้าสิบพันกีบเนาะพี่น้อง แล้วก็มาบวกให้ตัวหินเนาะ รถหกแสนกีบ สามรถ หกแสนกีบมาคูณให้สามมันก็เท่ากับ มาบวกกันพอดีเป็นสี่ล้านห้าสิบพันกีบเนาะพี่น้อง เราก็สิจ่ายให้อาวเราเลย เพราะว่า
สี่ล้านห้าสิบพันกีบ
อืม เพราะว่าเราสั่งสาม สาม สามร้านค้าเด้ สั่งสามร้านค้าแล้วก็เราให้อาวเราแปดรถเนาะ แล้วก็อีกสองร้านค้าคนละห้ารถพี่น้อง เราบ่ทันได้จ่าย
อุด
จ่ายก่อน
เฮาก็อุดหนุนเอา
อืม
เอาศูนย์เนาะ
ฮะ อืม
ข่าวกรรมกร
อ่ะ ไปแล้วสี่ล้านห้าแสน สี่ล้าน
สี่ล้านห้าแสนแสนได้บ่
สี่ล้าน สี่ล้านซื่อๆสี่ล้านห้าสิบพันกีบ
โอ้
จะมีใบห้าสิบบ่ เอาตอน แล้วข้อยบอกให้เจ้า
เอารถนี่ก็
เออเดี๋ยวมาให้
คัน
ติปแล้ว
คันเจ้าลดให้ข้อยหั้นลดตัวแห่ห้าสิบฮะ เจ้าก็
เจ้าไม่จ่ายอะไรจ่ายแสนเดียว
เจ้าก็เสียแต่ห้าแสน ที่จะได้เงินเขาเนาะบ่กล้าลดแล้ว แต่เงินข้อยข้อยกล้าลดอยู่
ขอบใจขอบใจ
ย้านเขาเว้าให้ จ่ายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิขึ้นในหน้าจอว่ามันยังเหลือส่ำใด จ่ายไปแล้วสี่ล้านห้าสิบพันกีบ
เฮ้ยเล็กน้อยเอ้ย
เออ
งาน
เดี๋ยวเด้อ
แม่นนั่นแหละ
แมตรหนึ่งแปดสิบพัน
แมตหนึ่ง
นี่สามเมตรใส่มานี่จะได้จังค่าว่าอีกเที่ยวเลยค่าว่าเที่ยวแสน
อ๋อ แม่นนั่นแหละ มันก็
หกล้าน
น้ำมันอีกเด้
เสียค่านั้นค่านี้ แม่นนั่นแหละ
ก็ตำรวจเด้
ยัง
ไปคู่เที่ยวเอาคู่เที่ยวเที่ยวละถึงสิบพัน
บ่
เออ
เขาเจ้าคือเอาวะ
น้อยเอ้ยฮะ
เขาเจ้าคือเอา
แม่นแล้วเศรษฐกิจเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครบประมาณเดี๋ยวสิขึ้นเนาะบวกหารเนี่ยมันเราจดเราบ่เราจื่อบ่ได้แต่ว่าเราจดไว้แล้วเนาะว่าเหลือเท่าใดอิหยังเท่าใดอันนี้ก็
ตำรวจเศรษฐกิจ อารันที่เจ้ากระจายให้ไม่บ้านเลยที่ตัวนะฮะ
เออแล้วบ่ทันมาเออให้พ่อนี่แหล้วเนาะ
เด้เรามา เด้เรามานะฮะ
รถห้าแสน
บ่นานี่แล้วอย่างมึงย่าเอายาเลยฮะ
เขาบอกได้หาแสน
เออกูก็ว่ารถห้าแสน
เพราะวานทง
แล้วก็ทรายอีกเจ้าหนึ่งเนาะห้ารถรถห้าแสนเนาะแต่ว่าของลำของลำบ่าวเราเออของอาวเราเราให้รถสี่สี่แสนห้า
คือบ่เอากับเลาจนเบิด มัน มันสิบ่ทันบ่
บ่เออทำทำอิฐหั้นแบบว่า
เดี๋ยวมาสร้างเขาจะลงโต๊ะ
เออ
บ่แบบว่าอยากอยากได้มื้อเดียวหั้นนะก็เลยไปแยกกัน
ก็สั่งก็เจ้า
อืม อย่างใดหน่อยหนึ่ง
อยากให้มันไวเนาะ
ห้าแสนห้ารถก็สองล้านห้าเนาะแม่นแล้ววะสองล้านห้าแสนโอเคเอ้ยเดี๋ยวเนาะ
<laughs> ว่าโดย
อืมเราสิถ่ายให้เห็นเบิดทุกช็อตเนาะเดี๋ยวสิว่าเนาะเอิ้นเอิ้นพ่อบ้านเพิ่นมาแหน่สิบัดนี้บัดพ่อบ้านใหญ่เพิ่นเด้ซะเพิ่นโอเคเนาะพี่น้องต่อไปเราก็สิ
แต่ว่าจังแบบภาษา
มอบให้
ของเขา
พ่อบ้านเพิ่นเนาะสำหรับเงินอีกทรายอีกห้ารถเนาะเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นสั่งเด้เราให้พ่อบ้านเพิ่นสั่งนำอ่าอีกหนึ่งร้านค้าหั้นนะพี่น้องทรายห้ารถเนาะเป็นจำนวนเงินสองล้านห้าแสนกีบเด้ออ่ะเพิ่นเอาไว้เลย
หารถรถละห้าแสนกีบพี่น้อง นี่ให้พ่อพ่อบ้านเพิ่นเอาไปจ่าย
เพิ่นเอาไปจ่ายเนาะ ไปจ่ายให้ค่าอันนั้นหั้นแหละค่าเจ้าของรถเขาเนี่ยพี่น้องแล้วก็ยังอีกคนหนึ่งเนาะยังอีกร้านหนึ่งหินเนาะอีกห้ารถเพราะว่าเขาเจ้าทันได้ขนแล้วเราก็ท่าเพิ่นขนแล้วเราจั่งสิจ่ายเงินเพิ่นอีกเนาะสิรวมกันเลยบัดนี้อันนี้สิจดไว้ในโทรและนี่ก็เป็นรถสุดท้ายเนาะพี่น้องที่เพิ่นอันนี้มาส่งเนาะแล้วเราก็สิจ่ายเงินเนาะแล้วก็สิอ่านชื่อว่ามีไผแหน่มาสนับสนุนเนาะแล้วก็ใช้เงินไปเท่าไรเท่าไรเนาะ
มา
เดี๋ยวท่าเพิ่นเทก่อน
โอ้วิวงามงามเลยพี่น้องเลยตะเวนกำลังตกเนาะ รถอยู่ฝั่งรถเออเขาจะถอยอยู่ เอาหินห้องนะ
เติมเงินออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ารถของร้านค้าร้านนี้เนาะคือห้ารถห้ารถหินเนาะแล้วก็รถหนึ่งหกแสนกีบเนาะหกห้าสามสิบมันก็ถือเป็นเงินสามล้านกีบเนาะพี่น้องแต่บ่าวสุขสิให้เพิ่นเด้อเพิ่นกำลังขนแล้วเนาะรถสุดท้ายเพิ่นโอ้ยค่ำพี่น้องเอ้ยจั่งได้เมือ
จะมาโจกมาซองมา
สาม
สามเนาะ
นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า เศร้า เศร้าเอ็ดเศร้าสองเศร้าสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าหกเศร้าเจ็ดเศร้าแปดเศร้าเก้าสามสิบสามล้านกีบพอดีพี่น้องเดี๋ยวถ้าเพิ่นถอกแล้วก็สิให้เงินเพิ่นเนาะแล้วก็เพิ่นจะไปเมือ
หินออกตัวหินออกวิวก็งามงามพี่น้องเลย
อืมเดี๋ยวขายมาอยู่ <laughs> ตรงที่อันนี้วะระบบดึงติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ยเหนื่อยดิเนาะเนาะงานยืนหมดมันอยู่
ໂຕຍໂຕຍ หัวหน้ากางานหนักเลย
โอเคแต่ว่าชุดเราสิเมื่อเลย
โอ้ย ตัวสุดท้ายท้ายสุด
จะเอาเงินไปหาเลาก่อนเด้อพี่น้อง ย้านเลาอายกล้องเนาะบ่อยากถ่าย เอาเลาสิลงมา
ไปโลดลงมาอยู่ดอก
ก็ลงอยู่ดอก
เอาเงินมอน
บรรยากาศงาม
บรรยากาศงามเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้าเขาคือมากออกวะ
บ่จากคือกัน
เออ เนาะ เขาเฮ็ดมา
อ๋อแล้วแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาสิยังมาให้ กูสิอ่านเนาะ ขอบใจเพิ่นก็ติ
ไผมาขีดจังเฮ้ยอยู่เฮ้ย
เขาเขียนดิ
เขียนชื่อช้างเดี๋ยว
มึงติ
มาสิสิเว้าคนเดียวนี่
ฮะ
เห็นบ่
ได้เอาตัวเขามาพอดี
อ๋อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้เราก็ได้จ่ายค่าหินค่าทรายครบทุกเจ้าแล้วเนาะครบทุกร้านค้าแล้วทั้งทั้งสามร้านค้า แล้วเราสิมาอ่านเนาะว่ามีไผแหน่อ่าสนับสนุนมาเนาะ เดี๋ยวเด้อมาบ่าวสุขจดไว้อยู่ มีทั้งคนที่แบบว่าเพิ่นบ่ให้เปิดเผยชื่อแล้วก็ทั้งเปิดเผยชื่อเนาะ คนแรกคนทำอิฐเนาะก็คือ อ่าแม่ใจดีทางอเมริกาเนาะพี่น้อง อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเนาะพี่น้องเป็นจำนวนเงิน เท่ากับสามล้านสามแสนหกสิบพันกีบเนาะ แล้วก็คนที่สองคือพ่อบุญยงแล้วก็แม่ม่องทางประเทศแคนาดาเนาะพี่น้องห้าร้อยดอลลาร์เท่ากับสี่ล้านเก้าแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องเงินเรตเงินตอนแลกเงินหาบ่าวสุก กำหนดเอาตอนที่บ่าวสุกเพิ่นฝากมาเนาะแล้วบ่าวสุกไปแลกตอนนั้นเลย จำนวนเงินขึ้นลงก็ขึ้นกับมื้อนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็มีแม่เล็กจากฝั่งไทยเนาะหนึ่งพัน หนึ่งพันบาทพี่น้อง สามแสนสามสิบพันกีบ แล้วก็ ทีมงานสุดท้ายคือทีมงานอ้ายจากทางอเมริกาเนาะอ้ายจอย มีชื่อว่ามีทั้งหมดจักคนสองสี่หกแปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เอ้ย สิบสามคนเนาะเดี๋ยวบ่าวสุกสิอ่านเด้อ ว่ามีไผแหน่ มีอ่า อ่า อ้ายสมสนุก แพงพันเนาะ แล้วก็ท่านเป็ด แพงพัน แล้วก็หนูนู แพงพัน แล้วก็ท่านแซมราชเนาะพี่น้อง แล้วก็ท่านสุกลศักดิ์ สมพร แล้วก็ท่านจันทคาต อินทวงศ์ แล้วก็ท่านรอวี่ แฟรง แฟรงค์เนาะพี่น้อง รวมเงินทั้งหมด หนึ่งพัน โลลาเนาะพี่น้อง หนึ่งพัน ดอลลาร์ เพิ่นรวมกันในทีมงานเพิ่นเก็บกันเนาะ ก็เป็นเงินทั้งหมด เก้าล้านเก้าแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะพี่น้อง แล้วก็มีอ้ายตั้มจากประเทศ อ่า อเมริกาเนาะ ห้าสิบ ดอลลาร์เนาะพี่น้อง เท่ากับ สี่แสนเก้าสิบพันกีบ แล้วก็อ้ายจากฝั่งไทยเนาะ เพิ่นฝากมา สามพัน บาท เท่ากับ เก้าแสนกีบเนาะพี่น้อง รวมเงินก็ซาวล้านกีบเนาะพี่น้อง ซาวล้านกีบเต็มๆเนาะ บ่าวสุกก็ใช้ ใช้จ่ายในอันนี้ในแต่ละคลิปให้ เอฟ ซี ไปติดตามเบิ่งเด้อว่าเราใช้จักกีบจักกีบจักกีบเนาะ แล้วมันสิเหลือจักกีบ เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวสุกสิขึ้นในหน้าจอเนาะว่าว่าเหลือจักกีบหั้นนะ สิบวกสิลบกันเนาะ เพราะว่าคันสิบวกสิลบตอนนี้ย้านคลิปมันยาวพี่น้องเอ้ย ก็สิฝากขอบมกขอบใจขอบคุณเบิดซุผู้ซุคนที่สนับสนุนมาเนาะ เฮ็ดให้ อ่า ได้พวกเราได้เข้ามาเฮ็ดมาสร้างในนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณแทน ขอบมกขอบใจแทนโรงเรียนบ้านน้ำแพงเนาะพี่น้อง อ่า คันสิให้เพิ่นอันนี้ก็มัน <laughs> เนาะ จักจะใดแบบว่าเพิ่นแล้วเวียกเพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะพี่น้อง ก็สิเบิดส่ำนี้แหล้วพี่น้องก็โอเค อันคือรถสุดท้าย <laughs> ก็สิเบิดส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้า แต่ยังสิมีอันนั้นอยู่พี่น้อง เพราะว่าเงิน เงินเรายังเหลืออยู่เดะ เงินเรายังใช้บ่ทันเบิดเด้อ แล้วเราสิเว้ากันใหม่ว่าสิเฮ็ดหยังต่อเนาะ เพราะว่าเทพื้นมันงบมันพอแล้ว คันงบมาเพิ่มมาอีกบ่าวสุขก็สิเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่นเนาะ อือ ก่อขึ้นหั้นแหละ ให้มันแล้วโรงเรียนเลย ก็ฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวสุขแหน่ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย